ก็ต้องขอบคุณคาหมากนะคะ
ตรงกลาง
แคที่ดอค่ะเป็นพรีเซนเตอร์น้องใหม่นะคะ วันนี้ก็ได้มาร่วมงานกับน้องออมก็ดีใจมากเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ที่เจอคนเยอะๆแบบพรีเซนเตอร์ทุกคนเลย ก็ฝากตัวน้องใหม่ด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็
ก็ดีใจเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นด้วยวันนี้พี่ๆนักข่าวพี่แฟนคลับมาเยอะแยะกันหมดเลย แล้วรวมถึงพี่ๆดารานักแสดงทุกท่านด้วยก็มากันเยอะค่ะ วันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนี้ค่ะ
เราตกใจกับยอดขายไหมพอเรามาเป็นพรีเซนเตอร์ปุ๊บถล่มทลายมาก
เอาจริงๆไม่รู้ว่ายอดขายเท่าไหร่
ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องว่ายอดขายเท่าไหร่
เอาจริงเหรอไม่รู้เลยเหรอ
<laughs> ไม่รู้
เออ
ของไม่พอขายเหรอคะ
ใช่ของไม่พอขาย
จริงปะ
ดีใจมาก แสดงว่าของเขาดีจริง
อ่า
ใช่ ดีใจดีใจดีใจมาก
ให้เราอวยพร15ปี
ฝากหน่อย 15 ปีคามา
อวยพรเหรอ ก็ขอให้คาร์มานะคะ แล้วก็แบรนด์ในเครือคาร์มาทั้งหมดเนี่ย ขายดีนะคะ แล้วก็ผลิต ผลิตภัณฑ์คุณภาพแบบนี้ต่อมาให้คนใช้อย่างนี้เรื่อยๆเลยค่ะ
ใช่ เช่นกันเลยค่ะ ก็ Happy 15 ปี Anniversary คาหมากนะคะ ก็ขอให้อยู่คู่คนไทยแล้วก็ Go Inter ไปเรื่อยๆค่ะ
อ่า
เป็นยังไงบ้างกับเดินทางการไปแฟนมีตทั่วเอเชีย
เอเชีย แทบจะทั่วโลก
อืม ก
ยังไม่ทั่วโลกค่ะ
็
แต่ว่าก็ช่วงนี้ก็เดินทางแถวแถวเอเชียกัน
อ่า อืม
ก็ดีใจที่เราได้ไปหาเขาเนาะเป็นไงบ้างน้องออม
ใช่ค่ะก็ ถามว่าเหนื่อยไหมอะคือพอเจอพวกแฟนๆเขาก็คือแบบหายเหนื่อยอะค่ะคือมันหายเหนื่อยเห็นการที่แบบเขาอุตส่าห์มารอเราตากฝนตากร้อนตากหนาวมารอเราอย่างเงี้ยมันหายเหนื่อยแล้วยิ่งทำให้เราแบบมีกำลังใจในการแบบโชว์ให้พวกเขาดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็รัก
อืม
รักดีใจที่ได้เจอแฟนคลับค่ะ
เราชินกับคำว่าสนามบินแตกยัง
ใช่
ชินแล้ว
<laughs> เป็นยังไงบ้างมันพอเห็นภาพนั้นแล้วมันแบบตกใจหรือมันแบบ
คือออมว่าทุกคนเขาตื่นเต้นมากกว่าเขาก็เลยแบบอยากเข้ามาหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ คือเข้าใจได้
แต่ว่าถ้าทุกคนเว้นระยะก็ดีเราจะได้อยู่ด้วยกันได้นานขึ้นเราจะได้มีเวลาแบบโบกมือ bye bye อะไรอย่างเงี้ยถ้าทุกคนแบบมีระยะให้เราเราจะได้เข้าไปหาได้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ละเมืองที่ไปมันแตกต่างกันไหม
ต่างไหม
ต่างไหมอ๋อแฟนคลับก็ยังคงต้อนรับเราอย่างอบอุ่นเหมือนกันค่ะแล้วก็ต่างกันไหมก็
ใช่
แทบจะไม่ค่อยต่างกันเลยต้อนรับดีทุกที่เลยค่ะ
มีสิ่งที่เราต้องเตรียมต้องรับมือไหมอ่ะเพราะว่าแบบเราก็ไม่รู้ว่าแฟนคลับเข้ามายังไง
อืม มันต้องเตรียมตัวยังไงพอแบบรับกระเป๋าเสร็จแล้วเปิดมาเจอกันแบบฝูงชน
อ๋อ ก็ อืม
อืม
จริงๆอ่ะคือหลิงเข้าใจมากๆเลยการที่เราอ่ะบินไปหาเขาคือโอกาสมันน้อยมากที่เราจะได้บินไปหาเขาถึงประเทศนั้นเลยแล้วก็เขาก็คงอยากเจอเรามากๆอ่ะคือเราเองก็อยากเจอเขาอยากใช้เวลากับเขา
ใช่ค่ะ ใช่
ก็วอนให้แฟนๆแบบคือ อยากให้ดูแลความปลอดภัยด้วยกลัวแฟนๆแบบไม่ปลอดภัยนั่นเองค่ะ
ใช่เพราะว่าแบบถ้าสมมติอัดเข้ามาไม่ใช่แค่เรานะที่ล้มคือแฟนแฟนก็ล้มด้วยแล้วพวกเราก็ช่วยไม่ได้เหมือนแบบคราวที่แล้วที่เราไปประเทศไหนกันสักที่หนึ่งอ่ะคือก็มีแฟนๆล้มแล้วพี่หลิงก็พยายามช่วยเราก็ช่วยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
มีแฟนๆล้มเออไม่อยากให้แฟนๆเจ็บ
ใช่ค่ะเราไม่อยากให้แบบทุกคนแบบเกิดแบบ hurt นี่หรือไม่อยากให้เจ็บเลยใช่
แต่ก็
ใช่
อย่างพอภาพมันออกมาหลายคนก็เป็นห่วงความปลอดภัยของเราสองคนตรงนี้มีมาตรการยังไงบ้างสำหรับเราหลังจากที่ไปหลายประเทศมาแล้ว
ก็มีการ์ดนะคะ แล้วก็ส่วนมากก็ทาง organize เขาก็คงจะคุยกับสนามบินว่าให้แบบจัดระเบียบพี่ๆแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ให้อยู่กันเป็นแถวจะได้อยู่ด้วยกันนานขึ้นด้วย
อย่างบางภาพเองเห็นแม่ก้อยเองก็แบบถูกเบียดออกมาเลย
คุณเปลี่ยนไปเป็นแฟนคลับแล้ว
คุณก้อยโดนกันออกจากแถว
เออ
แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะก็
เออ
เออเราเจอหน้ากันครั้งแรกพี่ทีมงานเขาอาจจะยังไม่รู้ว่า นี่คือคุณแม่หนูอะไรอย่างเงี้ย
เอ
ใช
อ่ อย่างล่าสุดที่หลิงโดนปัดที่บอกมีคนเข้ามา
มีคนเข้ามาหมายถึงว่า
ที่มีจุดที่มีถึงเนื้อถึงตัวเราอ่ะ
อ๋อใช่ก็มีแล้วก็มี ก็คือเขาพยายามเอาของมาให้เราเป็นตุ๊กตา
อ๋อ
เป็นตุ๊กตาที่เขาตั้งใจมาให้เราแหละแต่ว่าคือเราก็ไม่รู้จะรับยังไงเขาทำอย่างนี้อ่ะ
อ๋อ
อ๋อใช่
แล้วหนูก็รับไม่ได้อะรับไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือ
ทิเก็ตใช่
เขาทำอย่างเงี้ย
แป๊บนึงหัวข้อข่าวเปลี่ยนเลยไหม
เออ
ไม่ใช่หรออีกอันนึงหรอก็
ไม่จริงเหรออันนี้เหรอที่บอกว่าที่เหมือนเข้ามาจู่โจมเราที่เหมือนจะมาถึงเนื้อถึงตัว คืออันนี้ป่ะ
เออ ใช่ไหมใช่ตุ๊กตา
ไม่
เดี๋ยวดูอันนี้ไหมหรือคนละ
ไหม
อันนี้คือล่าสุด
อันหรือคนละเคสกัน
เราใช้ล่าสุด
ที่แบบตุ๊กตา
อ่ะ
ใช่ตุ๊กตาไหมคะ
น่าใช่ตุ๊กตานะ
หนูก็ไม่ค่อยอัปเดตอีก
เหมือนมาโดน
เออ
ขอโทษ
หน้าเรา
หรือ
นะคะ
มาโดนตัวเราเงี้ยเหรอ
ว่าเรา
อ๋ออ๋อใช่อันนั้นคือตุ๊กตาที่เขาพยายามแบบให้เรา
อ๋อ
ใช่แต่เหมือนเขาให้ไม่ถึง
ใช่แต่ว่าคือด้วย
เขาก็เลยเหวี่ยงตุ๊กตาอย่างงี้
ใช
อ๋อแต่ว่ามันเป็น่แค่คลิปในช่วงจังหวะสั้นๆคนคิดว่าจะเข้ามาจู่โจม
จู่โจม
น่าจะใช่อันนั้นค่ะใช่ใช่เรื่องราว
น่าจะอันนั้นนะคะ
ตกใจ
เปลี่ยนไปแล้วเหรอ
เรื่องเราเปลี่ยน เรื่องเราเปลี่ยนแล้ว
แต่ความฮอตของเรากระแสดราม่าเข้ามาตลอดเลยนะ
ก็ <laughs> รอมีไหมอะไรอะไรบ้างอะไรบ้างคะ
หรือว่าที่ใส่แว่นตาเปล่า
เอาอย่างล่าสุดกับกระแส
อ่ะไม่อันอย่างปฏิทิน
ปฏิเทนกระแสดราม่าปฏิเทนกับพี่โป๊ป
เอาปฏิทินกับพี่โป๊ป ยังไงบ้าง ที่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
ถ่ายรูปเหรอเรื่องราวมันเป็นยังไงคะ
เรื่องราวที่แบบว่าหลิงกับพี่โป๊ปที่อย่างเงี้ยอันนี้พี่โป๊ปใช่แบบว่า
เกิดกระแส อ่า ดู
ใกล้ชิด
แนบชิดไปแฟนคลับไม่ค่อยพอใจ
ใกล้ชิดกันเกินไปแฟนคลับ
อ๋อ จริงๆมันก็ตามบีฟ <laughs> ต้องตอบได้ยังไงอ่ะ
จริงๆก็ ตอนนั้นก็ไม่มีใครเป็นอะไร
อืม
เออเออเออ
ใช่ไหม
อืมไม่ได้คือไม่ได้รู้สึกไม่สบายใจในการทำงานก็คือหลีกไว้ใจคนรอบข้างอยู่แล้ว
อืม
ใช
ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆนักแสดงหรือว่าพี่ๆทีมงานเขาก็คง
่
save เราอยู่รอบข้างตลอดแล้วส่วนตัวหลิงเองก็
อืม
ก็โอเคไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดหรือว่าอย่างใดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไม่ได้รู้สึกว่าเราถูกแบบไม่ให้เกียรติหรือว่าอะไรคือด้วยที่ว่าเราทำงานในวงการอาจจะมีแบบเวลาถ่ายรูปหรือว่าเวลาทำงานมันก็จะมีโอกาสที่จะใกล้ชิดกันนิดนึงอะค่ะใช่
อย่างท่ายืนที่ยืนอะไรอย่างเงี้ยมันมีการเซตวางไว้อยู่แล้ว
ค่ะ ใช่อาจ
ใช่ค่ะ
จะด้วยเลนส์มันแคบแล้วก็มันได้แล้วคนเยอะๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันอาจจะดูเป็นเลนวายอะไร
แต่ตอนถ่ายตอนนั้นรู้ความรู้สึกเราไม่ได้มี
ใช่
moment รู้สึกว่าเอ๊ะใกล้ชิดกันเกินไปหรือว่าอะไรอย่างนี้
เออใกล้ชิดกันเกินไปเหรอตอนนั้น เอ
ไม่อยู่ตามความเหมาะสม
อ
ไม่นะ
ก็คงทำตามความเหมาะสมที่พี่ทีมงานให้ทำอะค่ะ
อืม
แต่กระแสดราม่ามันโจมตีหนักไปยังพี่โป๊ปเลยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ใช่งอ
จนช่องสามต้องออกมาต้นออกจดหมายชี้แจงว่าเอออย่าพาดพิงนั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
พี่โป๊ป ก็เออ ตัวหลิงเอง ยังไงจริงหลิงไม่ได้ติดตามมากขอโทษนะคะเออ
อ๋อไม่ได้ติดตามดราม่า
ใช่หลิงไม่ได้ติดตามดราม่ามากขอโทษเออเขาว่าพี่โป๊ปว่ายังไงนะ
เออ
จริงๆครับ
ไม่
มีคนไปโจมตีพี่โป๊ปเยอะทาง
ดิสเครดิตพี่โป๊ปหน่อยว่าไป
อ๋
ไปว่าพี่โป๊ป
พูดถึงเรื่องอดีตของพี่
อ
เรื่องพี่โป๊ปนั่นโน่นนี่อะไรไปขุดเรื่องเก่าๆ
โป๊ปอะไรเงี้ยไปขุดมา
แล้วก็ทุกคนทำงานด้วยความสบายใจไม่มีอะไร
แล้วโยงมายังเรื่องเรา
อันนี้รวบฝากบอกแบบคนที่เข้าใจผิดหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับว่าแบบ
ถามอีกแล้วกันหลิง
อ๋อ
ไหนก็ได้ครับ คนที่อาจจะเข้าใจผิดว่าแบบนู่นนี่นั่นเลย
ค่ะก็วอนทุกคนนะคะอย่าใช้เขาเรียกว่าคำพูดที่รุนแรงเกินทำให้แบบ จิตใจอีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกไม่ดีค่ะเออส่วนตัวอาจจะต้องอาจจะต้องคือเข้าใจแฟนๆเลยเข้าใจแฟนๆด้วยที่ว่าเราเขาเป็นห่วงเราแหละเพราะว่าเขารักเรา
อืม
แต่ว่าเราก็ต้องเห็นใจคนอื่นด้วยแล้วก็ เออ เราไม่ทำร้ายใครเราไม่เอาคำพูดตัวเองไปทำร้ายใครค่ะ
อืม
ใช่
อ่ะ
เหตุการณ์นี้หลิงโอเค
อ่ะออมรู้สึกยังไงบ้างออมรู้สึกยังไงบ้างกับการที่แบบว่าพอมันมีดราม่าเงี้ยกลัวคนไม่กล้ามา
เขาใกล้เราร่วมงานกับเราอะไรเงี้ย
เออ
ไม่เลยค่ะ คือส่วนตัวหนูกับพี่หลิงก็คือทำงานกับทุกคนได้ปกติเลย แล้วก็รักกันดีด้วยอะไรเงี้ย ทั้งนักแสดงแล้วก็ทีมงาน ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้เป็นปัญหาอะไร ถ้าเกิดว่ามีแฟนๆเข้าใจผิดอะไรอย่างงี้ก็ให้เป็นหน้าที่ของคนที่ต้องทำว่าแบบอาชี้แจงอะไรอย่างงี้ละกัน
อืมจริงๆวันนั้นพี่โป๊ปเขาก็มันจะมีการถ่ายอะไรสักอย่างค่ะพี่โป๊ปก็พยายามแบบช่วยเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
หลิงก็มองว่าพี่โป๊ปเป็นผู้ร่วมงานพี่ชายที่นิสัยดีค่ะ
อ่า
ใช่
เพราะฉะนั้น
ค่ะ
แต่
แบบไม่เป็นไรเลย พี่ๆน่ารักกับเรามากค่ะ
ใช่แต่ว่าถ้าหลิงเองรู้สึกอึดอัดหรือว่า
จะถามเรื่องนิ่ง
รู้สึกไม่ดีแล้วหลิงจะไปแอบกระซิบทีมงานเองใช่ค่ะ
ใช่
ใช่
พี่ถามอันสุดท้ายเลยวันนี้แจกปฏิทินช่องแตกเขาบินกันมาไกลมากรู้สึกไงบ้างดีใจไหม
ชื่นใจเนาะ
เขามาร้องแต่5 ปีไอ้5 ทุ่ม
ๆดี
รอของคืน
เออ
ก่อนวันที่แจกรอข้ามคืนกันเลย
ข้ามคืนเขารอข้ามคืน เรารู้สึกไงบ้างเขามาแบบเฝ้า
เออ
ทุ่มเทเนาะ
รอ
รู้สึกแบบเขาทำกันได้ยังไงอ่ะ แบบทำกันได้ยังไงข้ามคืนเลยนะบางครั้งเรารอแบบร้านอาหารแค่ชั่วโมงเดียวเราก็ไม่ไหวแล้วอะแต่นี่เราบอกแฟนๆตลอดว่าคุณมารอตั้งแต่ตอนกลางคืนคุณผ่านตอนเช้าตอนเที่ยงที่มันร้อนๆตอนบ่ายอย่างเงี้ยก็แบบโอ้โห
อืม
แบบต้องขอบคุณจริงๆค่ะที่อุตส่าห์มารอกัน
ใช่จริงๆแทบจะทุกงานเลยเขาจะแบบอย่างเช่นสนามบินหรือว่าที่ช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆเรารู้สึกขอบคุณแล้วก็ให้คุณค่ากับแฟนๆที่ตั้งหน้าตั้งตามารอเราเพื่อที่จะมาเจอเราแต่ว่าก็อยากให้แฟนๆดูแลสุขภาพตัวเองหรือว่าดูแลคือไม่อยากให้รอข้ามคืนมากกว่า
อืม ใช่แบบมารอตอนเช้าก็ได
คือเขา เราไม่รู้ว่ากลางคืนเขาจะอันตรายหรือเปล่าข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆคิวเขาเริ่มแจกบ่าย
้
3อะไรอย่างเงี้ยมาใกล้ๆก็ได้
อืม
ใช่
ทุกคนจะได้ถ้ามาใกล้ๆทุกคนจะได้รวมตัวกันมาใกล้ๆอ่ะจะได้ไม่ต้องมีใครรอนาน
ใช่
อ๋อ
อ่า
โอเคค่ะขอบคุณ
โอเคครับ
ค่ะ
ค่ะ